สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องอะไรคะน้องพันธุ์
PlengPunch Family
ใช่ค่ะ วันนี้เราทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
เล่นถ่าย
วันนี้เราเล่นทรายนี่เรากำลังทำ ถุงมือวิเศษ
ใช่
แจซอนทำถุงมือวิเศษอะไรคะ โอ้
อะไรดูไปจะดู
มันดึงได้ด้วยเหรอ แล้วก็เอาทรายตักเข้าไปในถุงใช่ไหมคะ
ใช่นี่ไงหนูไทยไทยเรียบร้อยแล้ว
โอเค ให้เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ ให้ลุกไปเลย
เดี๋ยวใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วโอ้โหอันนี้เต็มแล้วไหนดุงดุงให้ดูหน่อยดุง
งั้นพันลอง โอ้โห โอ้โห แทนแทนและเราก็ทำถุงมือวิเศษเสร็จแล้วนะคะ มีอะไรอยู่ในนั้นคะ มีอะไรอยู่ในนั้นคะ เปิดให้ดูหน่อย ขอดูทรายในนั้นหน่อยได้ไหมคะ โหขอจับดูหน่อยนะ ขอจับดูหน่อยนะ โอ้โห แน่นมาก ทำไมมือเธอเป็นอย่างนี้ ขอดูหน่อยเจสันโอ้มีทรายอยู่ข้างในนี่จริงๆด้วยนะคะ
ใช่ใส่แถว
โอ้โห อ่ะเพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ได้นะ
แข่งกับวิธีง่ายๆเลยนะคะแค่เอาถุงมือแบบนี้ค่ะที่มันดึงได้มาค่ะแล้วก็ใส่ทางเข้าไปค่ะ
ใส่ทรายเข้าไปแล้วเราก็ทำ
ใส่ให้หมด
โอเคแล้วก็ทำยังไงคะ
ดึง
ดึงดืดอีกที ดึงดืดอีกที
แบบดึง I love you
ดึงดืด ดึงดืดดึงดืด
อะไรก็ถ้าใส่เต็มๆแบบนี้นะคะมันก็จะดึงแล้วมันก็จะถ่ายถ่ายถ่ายกวากวากวากถ่ายถ่ายถ่ายกวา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 กมันจะทำแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองเทกันนะคะโอ้ โอ้โอ้โอ้
ไหนมันดึงได้เหมือนเดิมไหมคะ ดึงดืดดึงดืดดึงดืด
ไม่เอา
<laughs>
จะดึงมาทางพี่ดิ
อย่าดึงอย่าดึงทางพี่เจสันนะ
หนูกำลังเท
โอเคไหม
อยู่
อ้าวทำไมมือวิเศษกลายเป็นมือเหี่ยวไปแล้วล่ะ
อ้าวก็เทออกไง
เทออกแล้ว
เทออกให้หมด
โอ้อยู่ตรงนิ้วไม่ออกเลยเหมือนไส้กรอกเลยใช่ไหม
เราขอตัวเก็บของก่อนนะคะ
เราเล่นแล้วเราก็ต้องช่วยกันเก็บใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ กดลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ขาทาไพ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้ น้องเพลงน้องพันด้วยนะคะบ๊ายบาย